สวัสดีครับ วันนี้ผมช่องลูกตอกกอล์ฟฝาดำนะครับ วันนี้มีงาน ลูกตอกนะครับ เข้ามานิดหน่อยนะครับ หลังจากที่หมดไปหลายวันนะครับ ตัวนี้ เข้ามาประมาณ10กว่าตลับนะครับ ตัวนี้ตะกั่วนิ่มเหมือนเดิมนะครับ ท่านใดสนใจก็ สั่งซื้อนะครับ แอดไลน์นะครับ หรือว่าโทรตามเบอร์นี้เลยนะครับ หรือว่าไลน์ตรงนี้ก็ได้นะครับผม ตัวนี้เป็นตะกั่วนิ่มนะครับ ลูกก็ เหมือนเดิมนะครับผม งาน ดีนะครับ เนียนนะครับ เป็นงานของเวียดนามนะครับ ตัวบล็อกนะครับ จะต่างจากงานไทยนะครับ ก็งานไทยลูกจะสั้นนิดหนึ่งนะครับ แต่รูปทรงก็คล้ายๆกันนะครับ ส่วนความแม่นยำนะครับ ต้องลองนะครับ เพราะว่า ผมลองของผมแม่นนะครับ และหวังผลนะครับ อยู่ที่ 50 เมตรถึง 80 เมตรนะครับ ตัวนี้ ตะกั่วนิ่มนะครับ ตัวนี้ ของ มารอบนี้ก็ ใกล้หมดแล้วนะครับ มีสั่งจองไปแล้ว 5 ตลับนะครับ เหลืออีกไม่กี่ตลับนะครับ ท่านใดสนใจก็รีบสั่งได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ